โอ้แป้งหน่อยนะตากแกงใกล้ๆได้วะ
กล่าวสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หาอยู่หากิน บ้านเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่นะครับ26นะครับ ตุลาคม 2568 นะครับ พาเพื่อนสมาชิกนะครับ มาดูนะครับ ฟักเขียวครับพี่น้องนะครับ ฟักเขียวนะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ ตาม หัวไร่ ปลายนานะครับ แล้วก็ พอดีมันเกิดเหตุครับพี่น้องครับนี่นะครับ เกิดเหตุก็คือ นะครับ มีคนมาลักบักต้นครับพี่น้องครับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนะครับ อาจจะว่าใหญ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่ามันถือว่าเป็น นะครับ เป็นทรัพย์ที่ นะครับ เป็นทรัพย์ที่เฮาปลูกนะพี่น้องครับนี่ปลูกอยู่ในหัวไร่ใบนาเฮานะครับ แล้วก็ เกิดเหตุนะครับ เมื่อวานนี้พี่น้องครับนี่น่าจะประมาณช่วง นะครับ ช่วง9 โมง 10 โมงนะครับ ของวันที่ 25นะครับ มีคนมาลักบักต้นครับพี่น้องครับนี่ลักบักต้นนะครับ หายไปนี่ประมาณ10หน่วยครับพี่น้องครับนี่หายไปประมาณ10หน่วย10ลูกนะครับ แล้วก็นะครับ คนที่ขโมยไปก็นะครับ ได้เอาไปขายในหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องครับเนี่ยได้เอาบักต้นไปขายอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ รู้ตัวนะครับ คนที่นะครับ ขโมยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับก็สินะครับ ตอนนี้กำลังนี่ปรึกษากับพี่ๆน้องๆกันหลายๆคนนะครับ พี่น้องเพราะว่า เดือดร้อนพี่น้องครับนี่ เดือดร้อนจากนะครับ จากไอ้กลุ่มคนที่ นะครับ ขโมย ทรัพย์สินของ พี่น้องเขานี่นะครับ พี่น้องอาจจะเป็นเรื่องกล้วยเนี่ยเรื่อง นะครับ เรื่องกล้วยเรื่องบักต้น ครับ เรื่องกล้วยเรื่องบักต้น ที่นี่พี่น้องเขาก็เดือดร้อนพี่น้องครับนี่นะครับ ก็เลยว่าที่ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่มาลักบักต้นเนี่ยพี่น้องครับนี่ลักบักต้นลักกล้วยชาวบ้านนะครับ ถ้าเกิดเขาปล่อยไปเนี่ย นะครับ ปล่อยไปก็ที่เป็น ปัญหาของสังคมบ่พี่น้องครับนี่เพราะว่า นะครับ เกิดเหตุนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เกิดเหตุ หลายครั้งแล้วนะครับเนี่ย นะครับมีการตักเตือนให้โอกาส นะครับ ตักเตือนให้โอกาส หลายครั้งแล้วพี่น้องครับเนี่ยแล้วก็พี่น้องเขาก็ เดือดร้อนครับเนี่ยนะครับ เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อน นะครับ เดือดร้อนเรื่องนี่แหละโจรขโมยกลุ่มนี้พี่น้องครับนี่ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่อง นะครับยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องนำพี่น้องครับนี่นะครับเกี่ยวข้องนำซึ่งเป็นปัญหาสังคมพี่น้องครับนี่เฮาที่ นะครับปล่อยปละละเลยนะครับ ปล่อยปละละเลย นะครับอาจที่บ่ใส่ใจนะครับต่างคนต่าง นะครับต่างอยู่นะครับ เฮ็ดจังใดดีพี่น้องครับนี่เพราะว่านะครับถ้าบ่มี เจ้าทุกข์นะครับบ่มีเจ้าทุกข์ไปนะครับ ไปร้องทุกข์นะครับกับพนักงาน สอบสวนกับบ่สามารถที่จะดำเนินคดีได้ครับพี่น้องครับนี่ดำเนินคดีได้นะครับนี่ จะเป็นปัญหา นะครับสังคมต่อไปเดี๋ยวจะต้องไปปรึกษา นะครับผู้ใหญ่บ้านก่อนพี่น้องครับนี่ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับว่า นะครับเพิ่นมีความคิดเห็นว่าจังใดเพราะว่า ครั้งล่าสุดนี่ที่เพิ่นกับประกาศคือเพิ่นให้ดำเนินคดีเลยพี่น้องเพราะว่า นะครับดำเนินคดีเลยนะครับเพราะว่า นะครับ ก็ตักเตือนหลายครั้งแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ตักเตือนไปหลายครั้งแล้วก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ นะครับให้พี่น้องเบิ่งว่านะครับนี่ นะครับบักต้นพี่น้องนะครับหรือฟักเขียวนี่แหละพี่น้องนะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับเนี่ยนะครับกำลังจะได้เก็บ ผลผลิตนะครับปรากฏว่า นะครับหายพี่น้องครับนี่นะครับหายนะครับ อาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่านะครับ เกิดเหตุกับพี่น้องเฮานะครับหลาย หลายคนหลายหลายแล้วส่วนมากเขาเพิ่นก็สิบ่ กล้าดำเนินคดีแต่พี่น้องเพิ่นย้านความยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ยุ่งยากวุ่นวายนี่เป็นถ้าเกิดตาม ข้อหาก็คือ ลักทรัพย์ในเวลากลางวันพี่น้องครับนี่ลักทรัพย์ในเวลากลางวัน ลักทรัพย์ในเวลากลางวันครับเนี่ยพี่น้องที่ มีทรัพย์สินนะครับถ้าเกิดหายนะครับหายในพื้นที่ ของเฮาเป็นเจ้าทรัพย์นี่เฮาก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับเขาเรียกว่านะครับ เป็นการลักทรัพย์นะครับในเวลากลางวันพี่น้องครับนี่นะครับ ลักทรัพย์ในเวลากลางวันนะครับเนี่ย ลักทรัพย์ในเวลากลางวันนะครับ นะครับ นี่พี่น้องนี่ครับนี่ก็คือ ภาพบรรยากาศของนะครับสถานที่ที่เสียหายครับนี่ สถานที่ที่เสียหายก็คือ สวนผักนะครับสิ่งที่ทรัพย์ที่หายก็คือ นะครับฟักเขียวพี่น้องฟักเขียวหายไปประมาณ10ลูกครับนี่ หายไปประมาณ10ลูกนะครับนี่10ลูกนะครับซึ่ง นะครับหายไปเมื่อนะครับวันที่24นะประมาณช่วงเวลา9โมงถึง10โมงครับพี่น้องครับนี่ นะครับ9โมงถึง10โมง นะครับ9โมงถึง10โมง นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ครับ9 โมงถึง10 โมงนะครับ นะครับ นี่คือหายเมื่อวานนี้พี่น้องหายวันที่24ครับ24นะครับ24นะครับ24 ตุลาคมนะครับช่วงเวลาที่หายก็คือช่วง นะครับ9 โมงถึง10 โมงนี่แหละพี่น้องนะครับหายช่วงนี้นะครับเนี่ยนะครับหายช่วงนี้นะครับ เลยมาเนี่ยพี่น้องนี่เหลือไว้เฉพาะหน่วยน้อยๆครับเนี่ยหน่วยน้อยๆก็คือ นะครับทรัพย์ที่หายก็คือนะครับ ฟักเขียวนะครับ10 ลูกนะครับหายนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ลักทรัพย์ไปก็มีการนำไปจำหน่ายในหมู่บ้านครับพี่น้องครับนี่ เอาไปจำหน่ายอยู่ใน หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านโอกาสเดือดร้อนหลายครับพี่น้องมี นะครับมีทรัพย์อย่างอื่นที่ หายน้ำเช่นกล้วยพี่น้องเช่นกล้วยนะครับเนี่ยเช่นกล้วย เนี่ยเช่นกล้วยนะครับเนี่ย นะครับเช่นกล้วย นะครับ เช่นกล้วย นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่ก็คือไทยให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ นะครับส่วนมากก็อาจจะหายหน่วยสองหน่วยนะครับพี่น้องเขาก็จะเอาไปกินกันแต่ว่าบ่แม่น ลักษณะการลักทรัพย์เพื่อไปจำหน่ายไปขายนะพี่น้องมาครับนี่ อันนี้คือ ลักทรัพย์เพื่อไปจำหน่ายนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเพื่อไปจำหน่ายนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะนะครับขั้นตอนก็คือแจ้ง นะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ในพื้นที่ก่อนพี่น้องแล้วก็จึงค่อยที่ นะครับไปแจ้ง พนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ต่อไปครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องเข้าใจขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาก็คือนะครับ ถ้านะครับเฮารู้ตัวนะครับ กลุ่มคนที่มาลักทรัพย์นะครับเนี่ยครับเนี่ยนะครับ นะครับก็ ขั้นตอนเบื้องต้นก็คือแจ้ง นะครับผู้ใหญ่บ้านก่อนพี่น้องครับเนี่ยนะครับแล้วก็ นะครับไปที่นะครับพนักงานสอบสวนนะครับ ในพื้นที่เกิดเหตุก็คือ นะครับ สถานีตำรวจนะครับในท้องที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเพิ่นดำเนินนะครับดำเนินคดี ในข้อหาลักทรัพย์ต่อไปครับพี่น้องครับนี่นะครับนี่ พี่น้องได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับความคืบหน้าเรื่อง นะครับคดีเป็นอย่างไรก็สิมารายงานให้พี่น้องรับทราบอีกทีนึงนะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ